สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูท่าโจมตีสุดปังของแม่สาวสายฟ้านามิจาก One Piece จะมีท่าไหนบ้างที่ทำให้ศัตรูสะดุ้งหรือทำให้ลูฟี่ต้องอ้อนวอนอย่าตีเขา ก่อนจะไปดูท่าโจมตีเรามาทวนกันอีกหน่อยว่านามิสาวนักเดินเรือของกลุ่มหมวกฟางคนดีคนนี้ มีอะไรดีบ้าง นอกจากความสวยและความโหด 1. มีกระบองสุดปังและซุส homie ของบิ๊กมัมและเธอก็เป็นนักเดินเรือ นักเขียนแผนที่แถมยังได้ฉายาว่าแมวขโมยนามิอีกด้วย และเป็นคนที่งกมากที่สุดในกลุ่ม มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยครับ เริ่มที่ท่าเด็ดที่สุดสุดคลาสสิก Thunderbolt Tempo เรียกสายฟ้ามาเต็มๆ ใครโดนบอกเลย ไม่สลบก็ควันออกหู เอาไปท่าที่ 2 Mirage Tempo ท่านี้ไม่เน้นโจมตี แต่เน้นหลอกให้ศัตรูงงไปกับภาพมายาที่แคลิเฟอร์โดนไปนั่นเอง ท่าที่ 3 Thunder Lance Tempo ใครว่าผู้หญิงหวานๆ จะไม่มีลูกเล่นแรงๆ นี่เลย Thunder Lance Tempo เป็นการยิงสายฟ้าคล้ายรูปหอกจัดเต็มแบบไม่ต้องเกรงใจใคร แล้วก็ท่าที่ 4 นะครับ Black Ball Thunder Cloud Rod นามิอัปเกรดไม้เท้าเป็นเวอร์ชั่นขั้นเทพ สร้างก้อนเมฆสายฟ้าได้ แบบนี้ใครอยู่ใต้เมฆก็ซวยไปเลยนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ Zeus Beast Tempo และพระเอกของเรานี่เลยซุสเพื่อนคู่ใจของนามิมาร่วมแจมปล่อยพลังสายฟ้าแบบเต็ม max เห็นไหมล่ะ นามิของเราไม่ได้มีแค่เดินเรือ แต่ถ้าของขึ้นศัตรูก็มีหนาว ใครชอบท่าไหน หรืออยากให้เรารวมท่าของตัวละครไหนต่อก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ